สวัสดีค่ะ ลายมือทำนายชีวิต by Sudaratn Lee วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเส้นวาสนากันค่ะ เส้นวาสนาเส้นนี้จะมีความหมายว่าอะไรแล้วก็เป็นเส้นลักษณะไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เส้นสีดำนี้ก็คือเส้นชีวิตนะคะ เส้นสมองแล้วก็เส้นใจค่ะ เส้นสีแดงก็คือเส้นวาสนาที่เราจะพูดถึงนะคะ ต้นเส้นเนี่ยจะเกิดขึ้นจากส้นมือค่ะ แล้วเวลาเขายาวขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ยาวขึ้นมาตรงๆ แต่เส้นวาสนาเส้นนี้จะเอียงแล้วก็ไปชิดกับเส้นชีวิต ยาวขึ้นมาตลอดเส้นเลยนะคะ คือคู่ขนานมากับเส้นชีวิตตลอดเลย แล้วมาหยุดอยู่ที่เส้นใจค่ะ เส้นวาสนาลักษณะนี้นะคะ เขามีชื่อของเขาก็คือเส้นวาสนาได้กับชีวิต ชีวิตจะได้ทั้งหมดสามอย่างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเจ้าของมือเนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาว จนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ คนที่มีอายุยืนยาวก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วย อย่างที่สองนะคะ ได้ผิวพรรณค่ะ ผิวพรรณเขาจะผ่องใส ผิวพรรณดีสะอาดสะอ้าน ก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นตัวด้วยนะคะ อย่างที่สามเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองค่ะ คู่ครองของเขานะคะ จะมีอายุน้อยกว่าเจ้าของมืออย่างมากเลย อายุน้อยกว่าขนาดไหน ก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่น เจ้าของมือมีอายุห้าสิบ หกสิบ หรืออาจจะมากกว่านี้เนี่ยเขาก็จะได้คู่แบบรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะคะ อย่างประมาณอายุ สิบเจ็ด สิบแปด หรือ สิบเก้า ปี คือได้เด็กมากๆเลยอะค่ะ แต่เจ้าของมือที่มีเส้นวาสนาลักษณะนี้ก็คงจะต้องเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าต้องคอยเอาอกเอาใจในคู่ของตัวเองนะคะ เพราะว่ากลัวอาจจะกลัวว่าคู่ของตัวเนี่ยที่เด็กกว่าเนี่ยไปชอบกับคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน เส้นวาสนาลักษณะนี้เจ้าของมือก็จะได้ทั้งสามแบบอย่างที่พูดไปค่ะ เส้นนี้จะให้ผลคือทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยจะให้ผลเหมือนกันเลยนะคะ จะอยู่ในมือข้างซ้ายหรืออยู่ในมือข้างขวาก็มีความหมายเหมือนกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าก็จะนำเสนอเส้นที่สำคัญสำคัญต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ